สวัสดีครับ เฒ่าแต่เขียวเตี้ยหนุ่ม สามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับผม ครับ เช้านี้ก็มาพบมาพ้อกับสามทิดอยู่นาโคกคือเก่าพี่น้อง ครับ มาพบมาพ้อกับพี่กับน้องเฮาช่วงเช้าๆ ครับ ออกมาไฮ่มานาคือเก่าครับ มาเข้าฮั้วเข้าสวน มาเบิ่งไก่เบิ่งกาคือเก่านั่นละ ครับ เช้าๆ อากาศพอดีครับ อุ่นๆ บ่เย็น บ่หนาว แต่ก็มีหมอก หมอกดีอยู่ครับ ปีนี้หมอกดีอยู่ หมอกดีก็เป็นผลกับบางอย่าง แล้วก็เป็นผลเสียกับอีกบางอย่างครับ ครับ ก่อนอื่นเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 4 เนาะครับ วันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2567 แล้วครับ เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วพี่น้อง อีกบ่กี่อาทิตย์ก็สิสิ้นปีแล้ว มื้อวานก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมาปากมาคุยมาเว้ามาจากับพี่กับน้องครับ เฮ็ดได้ครึ่งเดียวพี่น้อง มื้อวานว่าสิมา นี่ครับ เอาคาดน้อย คิดหลามาไถให้แล้วก็เลยเอารถไถน้อยครับ รถไถเดินตามเฮา ว่าสิเอามาคาดให้มันเสมอกัน เพราะว่าสิได้ให้เพิ่นมายกให้เนาะครับ ปวดขาแฮงพี่น้อง ช่วงนี้สามทิด สภาพร่างกายบ่เต็มร้อยปานใดครับ ปวดที่ต้นขานะครับ ต้นขาซ้ายข้างเดียวครับ มันสิเป็นแต่ช่วงหน้าหนาว แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้สิเป็นแฮงครับ สิเป็นแฮงกว่าทุกปี เพราะว่าสามทิดให้เด็กน้อยเหยียบให้ครับ ปกติสามทิดบ่เป็นคนมักนวดมักเหยียบเด้ มื้อนั้นคิดจังได๋บุให้เขาเหยียบให้ ย้านแม่นกล้ามเนื้ออักเสบครับ มันขยับตัวบ่ได้เลยเมื่อวานนี่ครับ คาดได้สองรอบ บ่ไหว ได้เอิ้นเด็กน้อยมาคาดซอยครับนี่ ให้เด็กน้อยมาคาดให้ครับ คาดเรียบร้อยแล้ว เหลือตั้งแต่ให้เพิ่นมายกร่องให้ครับ มื้อนี้สามทิดก็สิได้ไปทำงาน พอดีละ ผู้เพิ่นสิมายกเพิ่นก็สิออกเวรมาพอดี ทำงานนำกันนั่นแหละครับ เอาผู้สามทิดพาไปเบิ่งสวนผักเพิ่นนั่นละ ออกมาเกียไก่มื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องมาเข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่าครับ มาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าเบิ่งแปลงเกษตรยายนางคือเก่านั่นละ นี่ครับ ผักก็เริ่มสิ ผักกาดขาวผักกาดห่อยายนางงามอยู่ อันนี้สิเป็นบรอกโคลีเด้อครับ ส่วนทางพุ้นสิเป็นผักกาดห่อ เอ้ย กะหล่ำดอกครับ กะหล่ำดอก เฉพาะคลองนี้เนาะครับ คลองนี้สิเป็นผักขาวห่อหมด ส่วนแตงเราก็งามแล้วครับนี่ งามเลยพี่น้อง ออกดอกแล้ว นี่ ออกดอกแล้ว งามอยู่ครับ แตงเราปีนี้ เราก็เอาขึ้นค้างนำเรื่อยๆครับ กับแม่บ้านเมื่อวานนี่แหละ มาเอาขึ้นเชือกขึ้นยังไงเขาได้ฮอดเส้นที่ 3 แล้วครับ 4 5 6 ก็เสียวขึ้นหมดพุ้นละครับ ซอยเขาจักหน่อย พูดถึงเขาก็เลื่อยก็ขึ้นเองได้อยู่ดอก แต่ว่าต้องซอยเขาจักหน่อยครับ นี่ครับ เชือกเราก็ไหลนี่ละ เอาไหลมามัดมาหยังพอให้เขาได้ขึ้นได้ง่ายๆครับ ถ้าเขาบ่มัด เขาก็สิปกคลุมมานำพื้นเนาะครับ งามอยู่แตงเราปีนี้ ฝั่งทางนี้ปลูกแตงงามอยู่ แต่ว่าข้าวโพดก็งามเป็นบางหม่องบางนั่นครับ มันเกิดบ่เสมอ ก็สิพอได้ทุนได้ค่าเมล็ดพันธุ์ค่าปุ๋ยค่ายาขึ้นอยู่นั่นล่ะ เพราะว่าน้องมาฉีดยาบ้งให้แล้วครับ แมงบ้งลงหลาย ลงในยอดมันนี่ครับพี่น้อง นี่ งามอยู่แต่ให้มันทั้งบ่เสมอครับ ถั่วลิสงนี่บ่ต้องบอกถึง เพิ่นมักงามมักเกิดอยู่แล้วนี่เกิดทุกต้นครับ ฟังพุ่นต้องรอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮาสิปลูกหยัง ใจสามทิดก็อยากให้ปลูกแก้มือข้าวโพดจัก เล็กจักน้อยล่ะครับเพราะว่าทั้งพุ่นมันสิเกิดดีบ่ แก้มือจัก หาหกคู่ แล้วก็สิปลูก ถั่วลิสงครับถั่วดินนี่ละไว้ หาเถื่อน้ำอยู่ลำน้ำห้วยมันบ่พอนะครับแล้วก็สิปลูกให้เราปลูกผักอีกจักแปลง สองสามแปลงครับนี่แบบนี้ เพราะว่าเรามีกาพันธุ์อยู่ อันนี้ น่าจะเป็นบรอกโคลีครับนี่เบื้อง ต้นเขาแล้ว นี่ครับ แตงกระงาม บางมองบางยังดินแต่ละมองบ่คือกัน บำรุงบ่ได้แต่ว่าก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่พอใจอยู่ครับแตง ข้าวโพดกับประมาณ 60-70% ครับ แตงก็สิประมาณ 80-90% นี่แหละให้ความพอใจครับ ย้อนแสงเด้อพี่น้อง วัน เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ว่าสิไป ทำความสะอาดหน้าล่ะครับที่ว่าสิเอาอ้อยเอาหยังลงนั่นแหละ พอดีทิลาก็บ่อยู่นำเมื่อวานนี่ ทิลาก็พาลูกไป ในเมืองมันครับพาลูกไป โรงพยาบาลไปตัดไม้ตัดหยังขึ้นไป ให้หมอเขาเช็คเขาหยังเนี่ยครับแขนแกล้มนะครับหกล้ม สามทีก็เลยบ่ได้ไปไสเมื่อวานนี่ช่วงแรกๆก็เลยได้ไปหาหมอพี่น้องครับพ่อย่างได้แล้ว ย่างได้แล้วครับเช้านี่ ไปหาหมอคลินิกก่อน ลองเบิ่งก่อนครับเพราะว่า โรคนี้ อาการนี้สามทิดเคยเป็นอยู่ทุกปีนั่นแหละ แต่ว่าก็เป็นเฉพาะช่วงที่มันอากาศเย็นครับอากาศเย็นๆมันสิเป็นชาเป็นปวดอยู่ต้นขานี่ พอแต่อากาศอุ่นอากาศร้อนแล้วมันก็สิเซาลงไปจังน้อยครับแต่ว่าปีนี้ก็คือบอกนั่นแหละครับย่านเป็นย้อนสามทิดให้เล็กน้อยเขาเหยียบให้ ย่านกล้ามเนื้อมันอักเสบฉีกขาดไปทั้งทันครับ เดี๋ยวสิไปตรวจให้ละเอียดอีกเทื่อนึงอยู่ หาเทียมมันเป็นกระดูกทับเส้นทับหยังไปครับมันสิเรื้อรังมันสิอันตรายเนาะครับเนาะ พี่น้องเฮาก็รักษาสุขภาพครับช่วงหน้าหนาวนี่โรคภัยไข้เจ็บหลาย นี่ดอกแตงเราก็ได้ เราก็ว่องมื้อวานมื้อก่อนนี่ครับ <coughs> พี่น้องก็คือสิได้ยิน <coughs> ข่าวยินข่าวอยู่ดอกเนาะครับขออภัยครับ นั่นไหมครับไอ้ คดีที่ วิสามัญคนร้ายอยู่ตำบลศรีสุขสำราญครับ อยู่ติดกับตำบลนาคำตำบลของสามที่นี่แหละในเขตอำเภออุบลรัตน์ครับที่ไอ้ยุทธที่ ยิงประธานสภาอยู่นครพนมเราหนีมานะครับ นี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆบ้านสามทิดนี่แหละ มื้อนั้นสามทิดก็ขึ้นเวรอยู่ แต่ว่าบ่ได้ไปในที่เกิดเหตุนำเพิ่นเนาะครับ เพราะว่าสามทิดต้องคอยระมัดระวัง แล้วก็คอยรับคนป่วยอยู่ในพื้นที่ของสามทิดนำ แต่ว่าก็ได้ประสานกับทางกู้ชีพศรีสุขสำราญ ทางเจ้าหน้าที่ตำบลศรีสุขสำราญอยู่บ่เซาหรอกครับ ก็คือเฮาเห็นในสื่อในข่าวช่องต่างๆนั่นครับ เพราะว่าสิเป็นช่องใดนะครับ ช่องข่าวนั่นแหละ ก็คือว่านะครับ สุดท้ายก็ต้องได้วิสามัญเนาะครับ เพราะว่าผู้ต้องหาผู้ร้ายนั้น มีอาวุธครบมือครับ แล้วก็บ่ยอมเจรจา เจรจาบ่เป็นผลเนาะครับ ก็คือในข่าวแหละพี่น้อง สามทิดก็ฮู้บ่หลาย แต่ว่าก็ได้ประสานกับทางตำบลศรีสุขสำราญอยู่บ่เซา ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่พ้อโต พ้อผู้ต้องสงสัยพุ้นละ จนว่าฮอดช่วงแลงที่เขาวิสามัญครับ ก็จำเป็นนะพี่น้อง มันจำเป็น เพราะว่าผู้ต้องหาก็มีอาวุธสงครามนะครับ ครบมือ แต่ว่าดีแน่ครับ แกก็ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ แกบ่ทำร้ายคนอื่นนะครับ แกบ่ทำร้ายคนอื่น แกก็ยอมสละชีพเจ้าของ คนไปถามคนไปหยังตอนเช้า ตามที่สอบถามกู้ชีพเนาะครับ แกก็บ่ได้ทำร้ายผู้ใด ก็ถือว่าแกยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งอยู่ครับ ถึงสิว่าเฮาก็บ่ฮู้ตื้นลึกหนาบางเนาะครับ บ่ฮู้ว่าแกไปเฮ็ดหยังมาแหน่ แต่ก็ถือว่าดวงดีอยู่ครับ ช่วงที่ทราบข่าวใหม่ๆนั่น โอ้ อยู่นำบ้านนี่ เป็นโรงเรียน เป็นศูนย์เด็ก ศูนย์หยังนี่ ได้ให้ผู้ปกครองมารับมาเอาลูกเอาหลานกลับพุ้นนี่ครับ เพราะว่ามันก็เพิ่งมีเหตุช่วงใดล่ะ ช่วงปีนี้ล่ะ อยู่หนองบัวลำภู อยู่แถวเนี่ยครับ โซนใกล้ๆ เขาเจ้าก็เลยเกิดความย้านความกลัวแน่ล่ะครับ เอ้า เรื่องราวมันก็ผ่านไปแล้วล่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ที่เพิ่นสูญเสียนำครับ ก็ดี มันบ่มีผู้ใดสูญเสียไปหลายกว่านี้ครับ ไอ้ยุทธ ไอ้ยุทธเนาะครับ ชื่อเพิ่น ตอนเอาร่างเพิ่นมาโรงพยาบาล สามทิดก็ได้ไปยกไปจมซอยทางเจ้าหน้าที่ รปภ. อยู่พอดี สามทิดไปส่งคนป่วยพอดี มื้อนี้ก็สิสาธยายยาวแหน่จักหน่อย นอกเรื่องครับ ก็ขอโทษขออภัย มื้อนี้ก็สิได้ไปทำงาน มื้ออื่นก็จั่งสิหยุด ถ้าร่างกาย ถ้าขาบ่เจ็บก็สิพุ้นละครับ ไปเตรียมแปลงสิปลูกอ้อยปลูกหยังพุ้นละ ไปทำความสะอาดครับ สิได้เฮ็ดหลายแปลงอยู่เด้พี่น้อง สองสามแปลงพุ้นเด้ กับทิดหลาอีกแปลงหนึ่ง อันรับเหมาเพิ่นเฮ็ด ตรงนี้ก็เตรียมแล้วๆ ให้เพิ่นมายกร่องยกคูให้ นี่ครับ คาดออกมาเมื่อวานนี่ เฮ็ดบ่ได้ ได้เอิ้นเด็กน้อยมาเฮ็ดให้เด็กน้อยครับ ให้ค่าขนมข้าวต้มเขา ส่วนทางพี้ก็ผักชุดแรกที่เราปลูก นี่จั่งสิบ่งมันลงครับ ฉีดยาฉีดแนวกำจัดแมลงบ่ทัน ถ้าเขาห่อแล้วมันสิฉีดยากครับนี่ ไปทางพุ้นบ่ไปแล้วพี่น้อง มันสวยแล้ว เป็นคลิปสั้นๆ พอได้ปากได้คุยได้เว้าได้จากับพี่กับน้อง สามทิดก็สิฟ้าวไปเจียไก่ แล้วก็สิได้ไปอาบน้ำแต่งตัว เอาห่อข้าวห่อน้ำไปทำการทำงานครับ นี่แหละครับบรรยากาศนาโคก กับเช้าที่อากาศอุ่นๆ ขึ้นแล้ว ปกติพอดีซ้ำนี่ บ่หนาวบ่ร้อนครับ แต่ว่าช่วงสายๆ ช่วงเที่ยงๆ บ่ายๆ ก็สิมีแดดมีหยังจัดจ้าแน่ครับ เอาบรรยากาศสามทิดก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่แหละครับ ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ